สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
สวัสดีครับ
ชม
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานในรายการทุกรอบ ติดต่อดูดวงกันได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริ หนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับ อาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยม เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก นะ ก็เข้ามากันได้ นะ เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับรายการของเราในรอบนี้ ซึ่งก็มีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานอยู่เหมือนเดิม ทุกรอบนะ เอ่อ รายการของเราเนี่ยผลิตทุกวันนะครับ ถ้าไม่มีธุระอะไรเนี่ย เราก็จะจะมาทำรายการกันทุกวันนะครับ เพียงแต่ว่าบางวันเนี่ยเราอาจจะแบบติดขัดมั่งบางเรื่องก็คือว่ามีคนมาดูดวงหลายคิวเกินจนแบบเราเนี่ยหรือว่าตรวจองค์ตรวจเทพหลายคนหลายคิวเกินจนเราไม่สามารถดูได้มันก็มีอยู่นะ แต่ก็จะทำพยายามทำรายการทุกวันนะครับ เพราะว่าช่องเราเนี่ยเป็นช่องที่ถูกพัฒนามาเพื่อ เอ่อ ดูดวงโดยตรงนะครับนะ กดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามครับ และถามได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ นะ
ถ้าเราถ้าเราไม่แชร์เยอะแล้วคนจะมาดูเยอะไหม
เข้ามากันได้ครับ
ถ้าเราไม่แชร์ไปเยอะแยะอะ
คือคน คนเขาถ้ามีน้ำใจเขาก็แชร์ให้เราเองอะ เอามาแล้วนะหนึ่งคน
งั้นไม่แชร์นะ
เออ
แชร์แล้วทีตอนนี้เป็นนายหน้าซื้อขายตั๋วอาวัน
อืม
เขาเขาเขาเรียกอย่างนี้ป่ะอาวันเขาเขาเขาอ่านอย่างนี้ไหม
อืม
จะทำการซื้อขายได้สำเร็จไหมครับนายหน้าซื้อขายตั๋วอาวัน
ดูสามวันเลยนะครับนะ
ทำการซื้อขายได้สำเร็จ
สามวันนี้ยังนะครับ สามวันนี้ยังพูดตรงๆ
เหมือนมันมีปัญหาอะไรที่มันไม่สบายใจนะคะ ไม่ได้ดั่งใจนะคะ เครียดเครียดผิดหวัง อะไร เอาอีกไหม
ได้ต้องไปต้องไปในข้อความเดี๋ยวแคปส่งให้อาจารย์โอ้ครับ
แชร์แล้วนิ้งความรักช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ ครอบครัวเขาคิดยังไงคะ เราไม่รู้สถานะคุณสถานะอะไร
เอาเป็นว่าครอบครัว
มีครอบครัวแล้ว แต่งงานแล้วโสดหรือว่ามีแฟนคบกันอยู่ยังไม่ได้แต่งงานคุยคุยกันหรือยังไงคะ
อืม เออ
จริงๆขอแค่ว่าโสดแต่งงานหรือมีแฟนแค่นั้นนะคะ
อืม
คือเราไม่รู้ว่าครอบครัวของเขาคิดยังไงกับคุณที่เป็นลูกสะใภ้เขาหรือว่าคุณที่ยังไม่ได้แต่งงานกับเขาจะเข้าหอลงลงร่วมกันอะไรหรือเปล่ายังไง ขอสถานะด้วยค่ะโสดแต่งงานหรือมีแฟน
อืม
แล้วยังไงเราต้องบอกที่ที่อยู่เขาเหรอ
ก็แค่พิมพ์ลงไปมาครับกดแชร์แล้วอ๋อมีแฟนแล้วมาเดี๋ยวดูให้แล้วกันว่าเป็นยังไงนิ่งๆครับไม่มีปัญหาอะไรครับเขาไม่ได้มีอคติอะไรกับคุณนะอืม ไพ่อัศวินขี่ม้าถือถ้วย
จริงใจดีแล้วอ๋อเขาเขาชอบค่ะถ้าอย่างนั้นครอบครัวเขารักเรา
อืมอืม
ครอบครัวเขาชอบเรา บอกที่อยู่ตรงตรงตรงนั้นเลยเหรอ
อืม
เอ๊ะทำไมมันหายากจังเลยวะ
มาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามครับ
บอกตรงนี้แล้วใช่ไหมบอกเลยนะ
อืม อืม
บอกว่าชมรมโหราศาสตร์เอกอุใช่ไหม
อืม มาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามครับมาเดี๋ยวดูก่อนนะมีใครถามอะไรเข้ามา อืม เดี๋ยวดูให้นะ แป๊บหนึ่ง สัญญาณมันช้า เออ อ่า มีคนถามเข้ามาเหรอ อ่า แชร์แล้ว นิชาคนที่คุยอยู่เขา
ต้องต้องบอกเขาว่ารับแจกรับอะไรรับ
ไม่เป็นไรหรอก บอกแจ้งเขา เขารู้หมดอ่ะ เขา เขาจัดการมาให้ เอา เอาสิบชุดก็ได้ เอากี่ชุดก็ได้ อ่า นิชาคนที่อยู่เขา
บอกเขาว่าอะไรบอกมาเลย
อะไรก็ได้ พิมพ์คิวลงไปเดี๋ยวเขาส่งมาให้ เขาบอกแค่เนี้ยอืม
เนี่ยบอกเขาว่าอะไรก็ได้เหรอ
ไม่
บอกมาเลยเพราะโอ้รีบรีบ
พิมพ์แค่ที่อยู่อย่างเดียวให้เขาไปเลย เขาก็ เขารู้เลย
อืม
เอาแหละแค่นั้นแหละ อ่ะ แชร์แล้ว นิชาคนที่คุยอยู่เขาคิดถึงอยากคุยกับเราไหม เดี๋ยวดูให้แล้วกันนะ คือมันเหมือนกับว่าเขาอยากจะผูกมัดเราไว้อะครับ คุณนิชานะ ไพ่มันเป็นแปดดาบครับผม พูดตรงๆนะ มาครับ กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถาม แชร์ออกไปครับ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ และช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะครับนะ สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ อืม นะ ไพ่เป็นไพ่แปดดาบครับ เขาอยากจะผูกมัดคุณเอาไว้ ไพ่มันว่างั้นนะ อืม ก็
อืมไม่มีใครเลยอ่ะ
สำหรับใคร นี่ไง มันขึ้นมาเนี่ย เนี่ย เออ
โอ้ทำไงอ่ะ
ออกใหม่เนี่ย แล้วก็เข้าใหม่ อืม อืม แชร์แล้ว
คนชื่ออะไรบ้างอ่ะ
นิชาคนสุดท้ายเขาดูไป ตอนนี้จะดูคุณนุช นุช บริษัทจำกัดโก
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนให้โออ่านเองใช่แล้วค่ะนุชบริษัท Golden Text จำกัดจะเรียกสัมภาษณ์ไหมคะ
ไม่มีแชร์ให้นะเนี่ย
อ๋อไม่ได้แชร์ให้เราก่อน
ต้องกดแชร์ออกก่อน
ขอให้แชร์สาธารณะนะคะแชร์สาธารณะนะคะอืม
อ่า คุณนิชาขอบคุณเข้ามานะ อืม ดูครับ ถ้าไม่มีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อผมจะไม่ตอบนะ เพราะถือว่าทำผิดกติกามารยาทรุนแรงโหดเหี้ยมทารุณ นะ เออ กดแชร์ออกไป
ถ้าเกิดว่าถามเราไม่ได้แชร์นะคะ
เราจะไม่ตอบนะ
แล้วถ้าเราตอบเราจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
จะติดอะไรไหม
เฟิร์น แฟนเก่าที่ชื่อเบียร์ เขารู้สึกยังไงกับเราตอนนี้
แฟนเก่าที่ชื่อเบียร์เขารู้สึกยังไงกับเราตอนนี้เฟิร์น ไม่มีแชร์แล้ว
ไม่เป็นไรเขามีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อเขาแชร์จริง
แฟนเก่า
แฟนเก่าเขาก็อยากจะเหมือนกับ อยากจะกลับมาคุยกับเราแต่ว่าเขาจะไม่เปิดเผยความสัมพันธ์อะครั้งเนี้ย อืมเขาจะปิดเอาไว้เลย
เขารู้สึกยังไงกับเรา
เขารู้สึกจะปิดแอบปิดความสัมพันธ์ไว้แค่นั้นแหละคือคบได้คุยได้แต่จะไม่เปิดเผยตัวเองไพ่มันขึ้นเจ็ดดาบอะนะ อืม คือเหมือนกับว่าคบกับเรามีรับลมคมในอะบอกไม่ถูก เดี๋ยวดูก่อนนะตอนนี้กี่นาทีแล้ว
ถ้าถามอาจารย์โอ้นะเขาถามเรื่องความรู้สึกอะว่ารู้สึกยังไง รู้สึกเจ็ดดาบก็รู้สึกแบบไม่ดีแล้วอะ
อืม
คือรู้สึกแบบ ไม่ได้คิดซื่อตรงกับเราแล้วอะอะไรเงี้ย
อืม
เพราะไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ของคนเจ้าเล่ห์คนแบบมีแผน คนที่แบบว่าไม่คิดซื่อตรง โกงเป็นแต่เขามีแฟนแล้วนะ เขาเถียงมา ยังไม่ทันฟังจบเลย ก็นี่บอกอยู่นี่ เขามีแฟนแล้วแสดงว่าเขาจะกลับมาเป็นชู้กับคุณเนี่ยแหละ อืม
อ่าพูดตรงๆไปเลยจบเรื่อง อืม แล้วจะมาถามทำไม อืม
เอาแบบอยากรู้แบบละเอียดมาดูดวงส่วนตัวได้นะคะ
อ่ะมาแล้ว
มะปรางยี่สิบสามตอนนี้โสดค่ะ ความรักจะเป็นยังไงคะ
ก็ไม่แน่นอนครับอืม
ผิวเผิน
อืม
เอ่อ โสด ความรักจะเป็นยังไง ไม่รู้ว่ามีคนควงเยอะไหม แบบไม่ซ้ำหน้าหรือเปล่านั้นเป็นแบบนั้นอาจจะน่าจะเป็นผู้ชายมากกว่านะ
โอ
ไม่เห็นนะ แชร์แล้วค่ะโอ มีแต่คนคุยความรักเป็นไงบ้างคะ
ก็ต้องระวังต้องเช็คดูด้วยว่าคนนั้นมีครอบครัวหรือยังหรือคบกับคนอื่นหรือเปล่าเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขา
โสดไหม
โสดไหมเพราะไพ่ใบนี้มันเหมือนกับเราคุยกับคนที่
ก็คุยแค่คุยแค่คุยเราไม่ได้ไปรู้สึกเอ้ยเราเราไม่ได้ไปรู้จักบ้านเขาที่ทำงานเขาหรืออะไร
อืมอ่ะ
หรือคุณรู้จักล่ะ
อืม
หรือคุณรู้จัก แล้วเขาคุณรู้ไหมว่าเขามีครอบครัวแล้ว
อืม เออ
อืม
นะจะคบหาหรือจะคุยกับใครก็อืม
เดี๋ยวนะ ปรางมาปรางตอนนี้โสดค่ะ ความรักจะเป็นยังไงคะตอบไปยัง
ความรักเหรอ
โสดความรักจะเป็นยังไงคะเมื่อกี้
ไม่แน่นอนไงก็สองถ้วยไงมันเหมือนกับ
สองถ้วยสองถ้วยดีนะ
อืม
สองถ้วยอ่ะ
ไม่ใช่แบบเทไปเทมาไง
อ๋อ Temperance
เออ อืม อะไร
แสดงความคิดเห็น โอ้ทำไมมันจุกอย่างเงี้ย เจ็บซี่โครงด้านเนี้ย
นะท่านอาจารย์โอ
กินมากไปปะวะ
อืม
โอ้มันแน่นไปหมดเลยเนี่ย
ตอนนี้กี่นาทีแล้วสิบเอ็ดนาทีแล้วอ่ะ
อืม
รายการในตอนนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว นะ ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ